ทุกคนซึ่งว่าหลายคนก็อาจจะสงสัยเนาะประเทศเพื่อนบ้านยกตัวอย่างเช่นกัมพูชาอ่าเป็นหยังเขาเจ้าคือนำเข้าเนาะยานรบจากต่างชาติยกตัวอย่างเช่นประเทศจีน นอกจากนำเข้าแล้วทุกคนยังมีการบริจาคเนาะจากประเทศจีนเนาะส่งมาเป็นเครื่องบินรบเก่าว่าซี้นะเนาะก็จะรับเครื่องบริจาค แต่ทุกคนรู้หรือบ่ว่าประเทศไทยเนาะประเทศไทยเฮานี่นะเนาะสามารถเนาะกับสามารถสร้างยานรถหุ้มเกราะได้เองเลยก็เทียบบ่ติดอยู่แล้วนะทุกคนเนาะแถมสมรรถภาพนะทุกคนบ่ว่าจะเป็นสเปคเนาะความล้ำสมัยบ่แพ้ชาติประเทศมหาอำนาจเลยประเทศใหญ่ๆเลยทุกคนสำหรับมื้อนี้เราจะพาทุกคนเนาะมาเบิ่งสียานรถหุ้มเกราะฝีมือคนไทย ว่าจะยิ่งใหญ่เท่าใดทุกคน เดี๋ยวเรามาติดตามกัน กับสบายดีนะสวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lifestyle With Thanongsack อยู่กับข้าพเจ้าธนกศักดิ์เช่นเก่าเช่นเคย ก่อนอื่นกาทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องหมู่ที่สุดทุกคนว่าจะเป็นพี่น้องอยู่ทางเมืองลาวเมืองไทยและอยู่ต่างประเทศ เป็นได้สบายดีบ่ทุกคน สภาพอากาศเป็นไดอยู่ทางประเทศไทยอากาศร้อนบ่หรือว่าฝนตกใดก็ตามนะทุกคนเนาะรักษาสุขภาพเมื่อที่สุดทุกคนเป็นห่วงหมดที่สุดทุกคนโอเคทุกคนสำหรับพี่ท่านใดที่เข้ามาเบิ่งใหม่ยังบ่ได้กด subscribe ฝากพี่กด subscribe เนาะและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆของข้าพเจ้านั่นเอง ทุกคนสำหรับคลิปก่อนหน้านี้เนาะข้าพเจ้าก็ได้เว้าถึงถนนหนทางของทหารการช่างไทยเนาะที่เพิ่นได้สามารถเฮ็ดอย่างว่องไวและในอันภารกิจที่ฉุกเฉินเนาะซึ่งว่าเป็นสิ่งที่น่าชื่นชมหลายซึ่งว่าเดือนก่อนหน้านี้เนาะซึ่งว่ามี conflict เนาะของสองประเทศก็คือประเทศไทยและกัมพูชาตามแนวชายแดนทุกคนเนาะเฮ็ดให้เกิดมีการปะทะกันซึ่งว่าการปะทะกันนี่เนาะแต่ละประเทศเนาะก็จะแสดงถึงอำนาจเนาะความแข็งแกร่งบ่ว่าจะเป็นเรื่องทหารเนาะขีปนาวุธต่างๆ ดังที่ทุกคนรู้เนาะชาวโลกรับรู้ก็คือประเทศไทยเป็นประเทศหนึ่งที่มีทหารเนาะว่าจะเป็นทหารบกทหารอากาศทหารเรือเนาะที่เพียบพร้อมเนาะก็เป็นประเทศหนึ่งที่มีกำลังขีปนาวุธเนาะหรือว่ากำลังทหารที่แข็งแกร่งอันดับโลก นอกจากนั้นประเทศไทยยังสามารถผลิตรถหุ้มเกราะเองได้ และก็เป็นฝีมือของคนไทยอ่าว่าสิ่งอย่างสบายทุกคนเดี๋ยวเรามาเบิ่งกันเนาะว่าหลายห่างก่อนอื่นก็ขออนุญาตคลิปจากช่องสิงหา Channel
จากต่างชาติ แต่จริงๆ แล้วยังมีสิ่งที่คนไทยสามารถผลิตขึ้นเองได้ แสดงให้เห็นถึงศักยภาพ และขีดความสามารถของไทยที่ไม่แพ้ชาติใดในโลก ด้วยการเป็นเจ้าของเทคโนโลยี และการพึ่งพาตนเอง ลดงบประมาณในการนำเข้ายุทโธปกรณ์ วันนี้จะพาคุณไปชม สุดยอดยานเกราะฝีมือคนไทย ที่ไม่แพ้ชาติใดในโลก ที่มีมากมายหลายบริษัท โดยจะนำเสนอเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น จากทั้งหมดที่เป็นคู่สัญญากับกองทัพรวมกันหลายหมื่นล้านบาท อาร์ หกร้อยแปดคูณแปด โดยบริษัทพนัสเอสเซมบลีซึ่งได้ส่งมอบยานหุ้มเกราะล้อยาง แบบลำเลียงพลสะเทินน้ำสะเทินบก อาร์ หกร้อยแปดคูณแปด ให้แก่นาวิกโยธินไทย เมื่อวันที่ เก้า พฤษภาคม ปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมา ราคาต่อคัน สี่สิบเก้าจุดเก้า ล้านบาท เป็นเขี้ยวเล็บใหม่ ประจำการเรียบร้อยณโรง
ทุกคน สี่สิบเก้าจุดเก้าแสนห้าหมื่นบาท โอ้โห ราคาทุกคนคือมาแพงแท้ข้าข้าพเจ้าคิดว่าล้านบาทนี่ก็ถือว่าแพงหลายเลยเดะอันนี้ สี่สิบเก้า ล้านทุกคน โอ้โห สุดยอดทุกคน ลำต่อลำ ว้าว
แบบและผลิตโดยบริษัทคนไทย ผ่านการรับรองมาตรฐานของคณะกรรมการมาตรฐานยุทโธปกรณ์ กระทรวงกลาโหม โดยมีจุดเด่นดังนี้ หนึ่ง ขับได้อย่างนุ่มนวล รักษาสมดุลของตัวรถให้มีเสถียรภาพ ลดความเหนื่อยล้าของพลขับ ขณะปฏิบัติการยุทธ สอง ระบบบังคับเลี้ยวได้ สอง ระบบ คือเลี้ยว สี่ ล้อ และเลี้ยว แปด ล้อ สามารถเคลื่อนที่แบบทะแยง หรือ Crab Mode และเคลื่อนที่แบบเลื้อย หรือ Snake Mode ปฏิบัติการได้ในทุกสภาพภูมิประเทศ สาม สมรรถนะสูง ทั้งบนบกและในน้ำ ทำความเร็วขณะลอยตัวในน้ำได้มากถึง สิบสามจุดเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง และบรรทุกกำลังพลได้มากถึง ยี่สิบ นาย ได้แก่ผู้บังคับรถ พลยิง และพลขับ โดยความเร็วในน้ำนั้น ถือเป็นปัจจัยหลักต่อความปลอดภัย และการรอดชีวิตของกำลังพล น้ำหนัก ยี่สิบห้า ตัน ติดตั้งเครื่องยนต์ดีเซลจากคัมมิน ให้กำลังสูงสุด หกร้อย แรงม้าจากสหรัฐ เกียร์ออโต้ หก สปีด จากไอริสัน ความเร็วสูงสุดบนถนน หนึ่งร้อยสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระยะปฏิบัติการ แปดร้อย กิโลเมตร ข้ามสิ่งกีดขวางได้สูงสุด ศูนย์จุดหก เมตร ไต่ลาดเอียงได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไต่ทางชันได้สูง หกสิบเปอร์เซ็นต์ สามารถติดตั้งป้อมปืนกลอัตโนมัติ ขนาด สิบสองจุดเจ็ด มิลลิเมตร และ เจ็ดจุดหกสอง มิลลิเมตร เช่น ป้อมปืนอาเซลซันซาฟจากตุรกี ดี ที ไอ Black Widow Spider แปดคูณแปด โดยบริษัทปรีชาถาวรอุตสาหกรรมจำกัดได้รับสัญญาจาก ดี ที ไอ หรือสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศ ยานเกราะล้อยาง แปดคูณแปด ที่ได้ถูกเปิดตัวครั้งแรกในปี สองพันสิบห้า ใช้เวลาวิจัยนานเกือบ สอง ปีเต็ม ภายใต้กรอบเวลาและงบประมาณที่จำกัด สร้างต้นแบบยานเกราะล้อยางคันแรกของประเทศไทย ให้มีประสิทธิภาพเทียบเท่าหรือสูงกว่ายานเกราะล้อยางจากประเทศอื่น โดยร่วมมือกับศูนย์เทคโนโลยีโลหะและวัสดุแห่งชาติ หรือ เอ็ม เทค และยังมีภาคเอกชนที่มีความเชี่ยวชาญร่วมด้วย ถือได้ว่าสร้างจากเทคโนโลยีของตนเองมากถึง หกสิบ เปอร์เซ็นต์ มีประสิทธิภาพตรงกับข้อกำหนดมาตรฐานของ NATO STANAG เป็นระบบขับเคลื่อน แปด ล้อ สามารถขับเคลื่อนได้ทั้งในน้ำและบนบก รองรับผู้ปฏิบัติภารกิจได้มากถึง สิบสอง นาย คือพลขับ หนึ่ง พลยิง หนึ่ง ผู้บังคับรถ หนึ่ง และพลรบ เก้า นาย สามารถติดตั้งป้อมปืนได้ถึงขนาด สามสิบ มิลลิเมตร มีกล้องตรวจการรอบคัน จึงปฏิบัติภารกิจได้แตกต่าง ในหลากหลายรูปแบบ ตัวเกราะมีคุณสมบัติมาตรฐาน NATO STANAG สี่ห้าหกเก้า ในระดับ สี่ ทนทานต่อกระสุนปืนเล็กทุกชนิด ทนทานต่อกระสุนปืนกลหนักขนาด สิบสี่จุดห้า มิลลิเมตรได้ในระยะที่ สองร้อย เมตร ทนต่อแรงระเบิดของกระสุนปืนใหญ่ได้ที่ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตร สามารถไต่ลาดชันได้ไม่น้อยกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ สามารถไต่ลาดเอียงได้ไม่น้อยกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ สามารถลุยน้ำลึกได้ไม่น้อยกว่า ศูนย์จุดแปด เมตร ระบบควบคุมการทำงานด้วยคอมพิวเตอร์ที่ช่วยอำนวยความสะดวกและให้ความแม่นยำในการขับเคลื่อน มีระบบกล้อง อี โอ หรือ Electro Optical เพิ่มการรับรู้สถานการณ์ทั้งในเวลากลางวันและกลางคืน ออกแบบเป็นแบบโมดูล รองรับการเชื่อมต่อกับระบบ Network Centric สะดวก ประหยัดในการส่งกำลังบำรุง First Wind ทู Multi-Purpose Vehicle เอ็ม พี วี สี่คูณสี่ โดยบริษัทชัยเสรีเมทัลแอนด์รับเบอร์จำกัด รถหุ้มเกราะอเนกประสงค์แบบขับเคลื่อนสี่ล้อ ราคาต่อคัน สิบแปดจุดหก ล้านบาท เกราะป้องกันกระสุนด้วยกระสุนขนาด เจ็ดจุดหกสอง มิลลิเมตร และป้องกันวัตถุระเบิดตามมาตรฐาน STANAG สี่ห้าหกเก้า เลเวล สาม โดยการออกแบบกระดองรูปตัว V-shape ที่บริเวณใต้ท้องรถ ซึ่งสามารถลดแรงผลักดันจากการระเบิดได้ดี สามารถบรรทุกกำลังพลพร้อมสัมภาระได้ สิบ นาย มีความแข็งแกร่งทนทานต่อสภาพการใช้งานในพื้นที่ที่มีการโจมตีและการวางระเบิดแสวงเครื่อง เครื่องยนต์จากแคท สามร้อยสามสิบ แรงม้า แรงบิดสูงสุด หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ นิวตันเมตร เกียร์ออโต้จากเอลิสัน ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ full time พร้อมระบบล็อกเฟืองท้าย พร้อมวงยางในแบบตัน หรือ flat run สามารถขับได้ ห้าสิบ กิโลเมตร แม้ไร้ลมยาง มีระบบเติมลมและปล่อยลมจากภายในตัวรถ มีฝาครอบและขาตั้งปืนกล ขนาด ห้าจุดห้าหก หรือ เจ็ดจุดหกสอง หรือ สิบสองจุดเจ็ด มิลลิเมตร หรือปืนกลหลายลำกล้อง แบบ เอ็ม หนึ่งสามสี่ มินิกัน แบบใดแบบหนึ่ง สามารถติดตั้งปืนกลอัตโนมัติ หรือ อาร์ ซี ดับเบิลยู เอส ความเร็วสูงสุดไม่น้อยกว่า หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง สามารถข้ามสิ่งกีดขวางได้สูง ห้าร้อย มิลลิเมตร ระยะปฏิบัติการไม่น้อยกว่า หกร้อย กิโลเมตร บรรทุกน้ำหนักได้ หนึ่งจุดห้า ตัน ดี ที ไอ ดับเบิลยู เอ พี ซี แปดคูณแปด Sea Tiger กองทัพเรือมีโครงการจัดหายานเกราะแบบลำเลียงพล แปดคูณแปด สำหรับนาวิกโยธินไทยจำนวนถึง เจ็ด คัน ด้วยวงเงิน สี่ร้อยสี่สิบแปด ล้านบาท โดยบริษัทชอทวีจำกัดมหาชน ร่วมกับสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศ หรือ ดี ที ไอ ถือเป็นยานเกราะล้อยางแบบสะเทินน้ำสะเทินบก หรือ ดับเบิลยู เอ พี ซี ที่พัฒนาในไทยเป็นครั้งแรก จะมีราคาคันละ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาท โดยผ่านการทดสอบเคลื่อนที่ในทะเลเปิด โดยปล่อยจากเรืออู่ยกพลขึ้นบก ขึ้นสู่ชายฝั่งหน้าหาดยาว อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี เพื่อเข้าประจำการในกองพลนาวิกโยธินต่อไป จะถูกนำมาใช้ในการยกพลขึ้นบกคลื่นที่สอง หรือ Second Wave หลังจากคลื่นแรก คือยานเกราะสะเทินน้ำสะเทินบก ดับเบิลยู เอ วี เจ็ด เอ หนึ่ง ที่ผลิตในสหรัฐ แต่ได้รับการปรับปรุงใหม่ โดยบริษัทชัยเสรี ดี ที ไอ ดับเบิลยู เอ พี ซี แปดคูณแปด Sea Tiger ติดตั้งป้อมปืนแบบ Remote Weapon Station หรือ อาร์ ดับเบิลยู เอส แบบ แอดด้า เอ็ม สามสิบ ขนาด สามสิบ มิลลิเมตร จากบริษัท เอส ที Kinetic สิงคโปร์ มีจุดด้อยคือ มีความเร็วในขณะลอยตัวในน้ำ เพียง สิบจุดหนึ่ง กิโลเมตรต่อชั่วโมง และสามารถบรรทุกกำลังพลได้เพียง สิบสี่ นายเท่านั้น และได้ส่งมอบให้กับนาวิกโยธินไทยเมื่อวันที่ สิบแปด พฤษภาคม ปี สองพันยี่สิบสาม ในช่วงนานาสาระจะพาไปรู้จักกับป้อมปืนที่ควบคุมด้วยรีโมท หรือ โคร ที่สามารถยิงได้โดยไม่ต้องมีพลปืนที่มีความแม่นยำ ปลอดภัย สามารถเซฟชีวิตของพลทหารได้ จะเป็นอย่างไรนั้น ติดตามรับชมต่อเลยครับ ระบบโคร หรือ The Common Remotely Operation Weapon Station คืออุปกรณ์พิเศษที่ช่วยให้พลปืนสามารถโจมตีเป้าหมายในขณะที่ตัวเองนั้นยังคงอยู่ในยานพาหนะ ซึ่งยังคงได้รับการป้องกันด้วยเกราะภายใน แต่สามารถเล็งเป้าหมายและยิงได้อย่างเต็มที่ เพื่อติดตั้งบนแพลตฟอร์มยานพาหนะที่หลากหลายรูปแบบ ระบบประกอบด้วย หนึ่ง ส่วนยึด ยึดติดกับส่วนนอกของยานพาหนะที่สามารถหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศา สามารถรักษาเสถียรภาพด้วยระบบไจโร ระบบการมองเห็นจะประกอบไปด้วยกล้องมองภาพตอนกลางวันและกลางคืน พร้อมกล้องถ่ายภาพความร้อนอินฟราเรด และเครื่องวัดระยะด้วยเลเซอร์ ซึ่งปลอดภัยต่อสายตามนุษย์ สอง ส่วนควบคุมประกอบด้วยจอแสดงผล สวิตช์ และจอยสติ๊กควบคุม เพื่อให้สามารถควบคุมระบบอาวุธจากระยะไกลได้อย่างเต็มรูปแบบ ระบบกล้องยังสามารถระบุเป้าหมายได้ไกลถึง หนึ่งพันห้าร้อย กิโลเมตร มีระบบการดูดซับ recoil ได้มากถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ กับยานพาหนะ ทำให้มีอัตราความแม่นยำเพิ่มขึ้นถึง เก้าสิบ ห้าเปอร์เซ็นต์ ยังมีความสามารถในการติดตามเป้าหมายที่เคลื่อนที่ได้ถึง สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ยังมีกล่องกระสุนขนาดใหญ่ช่วยสามารถยิงได้อย่างต่อเนื่อง โดยอุปกรณ์ชุดนี้มีราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่น ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ หกจุดเก้า ล้านบาท
ทุกคนเป็นอะไรจากเมื่อคลิปจบไปแล้วโอ้โหสุดยอดทุกคนเนาะ ก่อนอื่นเนาะข้าพเจ้าก็ขอชื่นชมในความเก่งของคนไทยเนาะที่สามารถผลิตรถหุ้มเกราะเองได้ถือว่าอัจฉริยะแห่งเนาะซึ่งว่าถ้าว่าผลิตได้หลายเนาะก็มีความปลอดภัยให้กับคนไทยเนาะซึ่งว่าหลังจากที่ข้าพเจ้าเบิ่งคลิปมาข้าพเจ้าบ่บ่กล้าคัดเลยเนาะเบิ่งไปฟังไปแล้วรู้สึกว่าโอ้โหสุดยอดนะทุกคนเขาก็ฟังกันจบเลยทุกคนแล้วก็เห็นได้ถึงความปลอดภัยสูงเนาะและอีกอย่างเราบ่จำเป็นต้องนำรถเข้าจากต่างประเทศเนาะเพราะว่าการที่นำรถเข้ามาจากต่างประเทศเราทั้งเสียเงินและมาปรับระบบการติดตั้งเครื่องต่างๆของประเทศเขาเจ้าเองเนาะมาทำความเข้าใจอีก อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ยากเนาะให้กับเคิ้นว่า ประเทศหนึ่งที่ว่านำอุปกรณ์หรือว่าขีปนาวุธเข้ามาแต่ว่าคือกัมพูชาจังซี่เนาะนำเข้ามาจากจีนก็ต้องได้เรียนรู้การนำใช้เครื่องอีกเนาะแล้วก็ทั้งเสียเงินทั้งเรียนรู้นำการนำใช้เครื่อง ถ้าว่า ถ้าว่าเกิดมีข้อ conflict เฮาพูดเนาะอนาคตว่าสิเป็นจั่งใดทุกคนเนาะถ้าว่ามีการปะทะกันเองเนาะแน่นอนเนาะไทยปัจจุบันนี้เพิ่นมีการเตรียมความพร้อมทุกอย่างบ่ว่าเป็นว่าจะเป็นถนนหนทางเนาะว่าจะเป็น ขีปนาวุธเนาะ เอฟ สิบหก Gripen เนาะโอ้โหยิงเทื่อหนึ่งนี่ทะลุแบบกัมพูชาเลยใจกลางกรุงพนมเปญเลยเพิ่นว่าเนาะอันนี้ก็บ่อยากให้ในใจเนาะก็บ่อยากให้เกิดมีการปะทะกันเลยเนาะแต่ว่าถ้าเว้าถึงการเตรียมความพร้อมในการป้องกันความสงบของประเทศก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ดีเด้อทุกคนเนาะเฮ็ดให้ประเทศเรามีความแข็งแกร่งเนาะอ่าเพราะว่าในปัจจุบันเนาะสงครามอาจจะเกิดขึ้นมื้อใดเราก็บ่ฮู้ว่าซี้นะเนาะถ้าประเทศเราแข็งแกร่งเนาะประเทศอื่นก็บ่สามารถที่จะมาคุกคามหรือมารุกราน ประเทศเราได้นั่นเองเนาะแต่ว่าสิ่งที่เกิด ขึ้นของระหว่างประเทศไทยนะก็ความขัดแย้งเขตชายแดนเนื่องจากว่ากัมพูชาเนาะแบบเป็นประเทศที่ว่าเอออยากได้แต่ดินอยากได้ดินแดนของประเทศไทยจังซี่นะและนอกจากนั้นก็เนาะเป็นประเทศหนึ่งที่ว่ามักเคลมอิหยังต่างๆเนาะก็เฮ็ดให้เกิดมีการผิดเถียงตีกันจังซี่นะทุกคนเนาะอ่ะใดๆก็ตามเนาะข้าพเจ้าขอเป็นส่วนหนึ่งเนาะที่อยู่ข้างประเทศไทยเนาะเป็นกำลังใจให้สวัสดีคลิปเฮาจบไปเลยทุกคนสบายดีสวัสดีครับบ๊ายบาย